ผู้ใดทำใจให้ถึงความเป็นกลางได้ผู้นั้นจะพ้นจากทุกทั้งปวงหลวงปูเ่เทศเทศรังสีผู้ใดทำใจให้ถึงความเป็นกลางได้ผู้นั้นก็จะพ้นจากทุกทั้งปวงในยพ่วเป็นคำที่หลวงปูเ่เทศเทศรังสีได้กล่าวเอาไว้ สำหรับผู้ที่ต้องการความพ้นทุกข์เราตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจิตใจเราเนี่ยเป็นกลางบ้างหรือเปล่าความเป็นกลางของจิตใจเนี่ยเราอย่าไปคิดหาบางทีเราคิดเอาเนี่ยมันนี่ทาให้ใจเราเไม่เป็นกลางเลยรักษาภาวะของความเป็นปกติของใจเอาไว้ภาวะของความเป็นปกติเนี่ยคือความเป็นกลาง ซึ่งมีหยุดก่อนแล้วนะความเป็นกลางเนี่ยเพราะว่าปกติของจิตที่ไม่ขึ้นไม่ลงไม่ยินดีไม่ยินร้ายรู้สึกตัวอยู่เป็นกลางกลางเป็นปัจจุบันอย่างนี้แหละที่จะเป็นปกติสบายๆทุกยังไม่เกิดขึ้นนะถ้าปล่อยความคิดมาครอบงาเมื่อ,อไหรนะ่แล้วก็เดี๋ยวเรินนะ่มละ เลยไม่เป็นกลางนะฮะเลยไม่เป็นปกตินะชีที่เราเนี่ยต้องการเพียงแค่เนี้ยมันก็มีความสุขนะอันที่จริงแล้วถ้าลองสำรวจด,ดูชีวิตเราดีๆนะเราจะพบว่าชีวิตต้องการเพียงภาวะที่สมดุลระหว่างกายอันนมาซึ่งความปลอดโปรง่งสบายใจ อาจจะต้องการเพียงแค่นี้ก็ได้เพียงแต่ว่าเราต้องมีเวลาที่จะหันกลับมาดูตัวเองมาดูกายดูใจเราด้วยความรู้สึกตัวเนี้เราก็จะได้คำตอบถ้าเราอาศัยสติอย่างรู้ลงไปที่กายของเราเราจะรู้ว่าร่างกายของเราเนี่ย ไม่ต้องการอะไรมากเลยนะกายไม่ต้องการอะไรมากเลยขอเพียงแค่ปัจจัยสี่อาหารเครื่องนุ่งหม่มที่อยอาศัยแล้วก็ยารักษาโรคอย่างพอดีไม่ขาดไม่เกินถ้าขาดไปก็มีปัญหามากเกินไปก็มีปัญหาอาจจะมีส่วนประกอบของกายก็คือการออกกำลังกาย การนี้ต้องมีการเคลื่อนไหวนะการพักผ่อนการขับถ่ายการอยู่ในอากาศที่ปรับปรุงท่ายเทได้สะดวกชีวิตส่วนกายเนี่ยต้องการเพียงแค่เนี้ื่ามันเป็นส่วนเกินนะครนับต้องการแค่ปัจจัยสีการออกกาลังกายการพักผ่อนการกลับถายการอยู่ในอากาศที่ปรับปรุงเพียงแค่เนี้กายก็อยู่ได้แล้ว เรื่องเป็นความพอดีแต่ะละร่างกายส่วนความพอดีของแต่ละคนแต่ละท่านนั้นอาจจะต่างกันบ้าง่างเช่นว่าเรื่องอาหารบางคนอาจจะทานอาหารชามเดียวอิ่มแล้วอันนี้คือพอดีของเขาบางคนต้องสองชามบางคนต้องสามชามจึงจะเกิดความพอดีการนอนก็เหมือนกันการนอนการพักผ่อนแต่ละคนม,มีความต้องการ การร่างกายให้เกิดความพอดีมันต่างกันอาจจะไม่เท่ากันการใช้เครื่องนุ่งหม่มบางคนต้องใช้หลายชุดตามสมมุติจึงเกิดความพอดีบางคนอยู่ในอากาศหนาวในถิ่นที่มีอากาศหนาวก็ต้องใช้เสื้อผ้ามากหน่อยขึ้นอยู่กับความจําเป็นของแต่ละบุคคลเรื่องความพอดีเนี่ยไม่มีใครบอกใครได้นะว่าต้องขนาดนี้เท่านี้นะเป็นมาตรฐานไม่ใช่ ความพอดีเราต้องกลับมาดูตัวเราเราจะเข้าใจว่าตัวเราเนี่ยต้องการความพอดีแค่ไหนเช่นนักปฏิบัติธรรมบอกว่าเราจะทานอาหารแค่ไหนจึงจะเพียงพอกับรา่างกายไม่ต้องไปถามใครเราต้องรู้เองเราต้องนอนขนาดไหนจึงจะพอดีเราต้องรู้เองเพียงแต่เราอาศัยความรู้สึกตัวเนี่ยสารวจลงไปที่กายที่ใจเราเราก็จะได้คําตอบที่กส่วนด้านกาย ส่วนจิตใจนั้นถ้าเรามีความรู้สึกตัวลึวรกรู้ลงไปที่จิตใจเราจะรู้ว่าจิตใจเนี่ยเขามีความเป็นปกติพอดีอยู่ก่อนแล้วมีอยู่ก่อนแล้วแต่ที่ทำให้จิตใจเราไม่ปกติไม่เกิดความพอดีนั้นอันนี้ก็ต้องยกให้เจ้าความคิดที่นำเอาตัณหาความพอใจความไม่พอใจ มาสู่จิตใจทำให้จิตใจจะต้องแบกภาระของความไม่พอดีทำให้ร่างกายต้องเหน็ดเหนื่อยเมื่อจิตใจเหน็ดเหนื่อยแล้วไม่เพียงพอนะเพราะตัณหาปรุงแต่งเนี่ยก็ใช้ร่างกายไปทำงานไปทำหน้าที่จึงเกิดการเหน็ดเหนื่อยตัณหาเนี่ยเขาไม่พอดีหรอกมันก็ดิ้นลนทะยางอยากเลื่อยไป ก็เป็นทุกข์ทำให้ร่างกายกับจิตใจเนี่ยไม่เกิดภาวะส,สมดุลเบียดเบียนต่อกันกายเบียดเบียนจิตจิตก็เบียดเบียนกายไม่เกิดความพอดีแต่ถ้าเรามีความรู้สึกตัวรู้อยู่ดูอยู่เห็นอยู่ที่จิตใจเราความรู้สึกตัวเนี่ยจะทำหน้าที่ขัดไล่ตันหา ออกไปจากจิตใจเพราะว่าเป็นปกติเป็นกลางก็จะเกิดขึ้นในจิตใจทันทีเมื่อมีความรู้สึกตัวจิตก็จะเป็นอิสระมีสติปัญญาเข้าไปแทนที่ตัณหาความพอดีเนี่ยเกิดจากความรู้สึกตัวความรู้สึกตัวเนี่ยก็ทำให้กายให้จิตเนี่ยอยู่ในภาวะที่พอดีคือพอแล้วดีตัณหาเนี่ยมีแต่ความดิ้นรนทยานอยาก ไม่มีความพอดีคือไม่พอมันจึงไม่ดีท่านท้าวว่าเราจะสแสวงหาก็สแสวงหาไปเถอะแต่ขอให้สแสวงหาด้วยความรู้สึกตัวจะสแสวงหาแบบพอดีไม่มากไปไม่น้อยไปจะใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยก็ใช้ไปเถิด แต่ขอให้จับใจใช้สอยด้วยความรู้สึกตัวเราก็จะใช้สอยอย่างพอดีความพอดีเนี่ยทำให้เกิดเพราะว่าที่สมดุลทั้งกายและจิตความรู้สึกตัวความพอดีหรือความพอเพียงความสันโดษอันนี้เป็นความหมายเดียวกันแต้องเริ่มต้นด้วยความรู้สึกตัวนะ พราะความสุขตัวเนี่ยมันเกิดขึ้นที่จิตใจเมื่อจิตใจพอดีแล้วกายก็พอดีการแสวงหาก็จะพอดีไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนคนอื่นให้เดือดร้อนแล้วก็ไม่เบียดเบียนทรัพยากรธรรมชาติด้วยความรู้สึกตัวทําให้เกิดความเป็นกลางจะเรียกว่าเป็นทางสายกลางก็ได้อันนี้เป็นหลักธรรมนาพาชีวิตเลยนะ หลักทมนำพาชีวิตให้พอเพียงก็คือความสุขตัวเมื่อมีความสุขตัวเนี่ยมันก็เกิดทางสายกลางขึ้นในจิตใจเราเพราะฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ยไม่ต้องการอะไรมากต้องการภาะวะที่สมดุลทนางด้านร่างกายและจิตใจไม่ให้เบียดเบียนกันใจมันก็จะมีความสุขบางทีเราคิดมาก พูดมากทำมากปัญหามันก็มากมันก็เหนื่อยมากบางทีมันก็ทุกข์มากด้วยแต่ถ้าเรารู้จักที่จะเลิกการดิ้นรนแสวงหาโดยการที่จะเอาชนะความคิดเอาชนะความดิ้นรนตามความอยากที่เราเคยทํามาพอใจในสิ่งที่เรามีที่เราเป็นอยู่เนี่ยเพียงแค่นี้ย ที่เราก็จะมีความสุขสุขพอดีด้วยสำคัญมากเพราะว่าไม่ว่าเราจะดิ้นรนสแสวงหาไปมากสะเพียนใดก็ตามสิ่งเหล่านี้เราก็ติดตัวไปไม่ได้หรอกเขาไม่ใช่ของเรานะเราหามามากเท่าไหร่เนี่ยเหลือเท่าไหร่นี่มันก็ไม่ใช่ของเราเขาเป็นของธรรมชาติ ก็จะติดตัวเราไปไม่ได้เลยคือเราตายไปเนี่ยจะติดตัวเราไปไม่ได้นอกจากบุญกุศลหรือกุญาจความดีที่เราได้สั่งสมเอาไว้สิ่งเหล่านี้ละเป็นแก่นสารสาระของชีวิตแท้จริงที่จะติดตัวเราไปในความสุขของผมเนี่ยการสแสวงหาหรือว่าเป็นรายรับ กับการจับใจ่ายใช้สอยหรือว,ว่ารายจ่ายสองอย่างเนี่ยถ้ามันสมดุลกันแล้วก็มันก็มีความพอดีมันก็ไม่เดือดร้อนโดยเฉพาะรายจ่ายสําคัญรายรับนี่ไม่สําคัญนะถ้าเรารับมามากได้มามากถ้าใช้ใจ่ายมากมันก็หมดเหมือนกันแต่ถ้าเรามีรายรับน้อยแต่เราใช้ใจ่ายน้อยมันก็จะมีส่วนเหลือ ยิ่งถ้าเรามีรายรับมากมีรายได้มากแต่เราใช้จ่ายน้อยมันก็มีเหลือมากเลยสำคัญนะที่รายจ่ายรายรับนี่ไม่สำคัญทนะ่ารายจ่ายเพราะนั้นหลักธรรมเนี่ยที่นำพาชีวิตพอเพียงนั้นตลอดไปแล้วก็คือทางสายกลางสรุปลงที่ความมส่วนอันนี้ถือว่าเป็นหลักธรรมนำพาชีวิตที่พอเพียง ตามทัศนะของผมนะถ้าเราปฏิบัติตามนี้ได้แล้วก็ทื่เราจะมีความเป็นปกติอย่างพอเพียงแล้วก็ตามเราต้องมีเวลานะหันกลับมาดูตัวเองหันกลับมาดูกายดูใจของเราด้วยความรู้สึกตัวเราก็จะได้คําตอบเกี่ยวกับเรื่องความพอเพียงหรือทางสายการ